ต้อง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  ต้อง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  แม้เวลาจะลบเลือนทุกสิ่งให้มันจางหาย แต่ฉันใช้ทั้งหัวใจ จดจำเรื่องของเธอ แม้จะทรมาน ที่ต้องห่างกันแสนไกล แต่ฉันยังคงหายใจเพื่อรอวันพบเจอ กี่คงคาที่กั้นเรากี่ทิวเขาที่ขวางทางลืมแม้ร้อยพันขวากนามใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอฉันยังรอรักเอ๋ยแม้นานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกันโอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 คืนที่มองไม่เห็นดาวรู้ไหมดาวก็ยังอยู่ตรงนั้น แต่รักแท้นั้นมีจริงมันไม่เคยหายไป กี่คงคาที่กั้นเรากี่ทิวเขาที่ขวางทางหรือแม้ร้อยพันขวากนามใจจะข้ามไป กี่ราตรี ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอฉันยังรอรักเอ๋ยแม้นานไม่เคยจางใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล เมื่อรักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน ฉันยังรอรักเอ๋ยแม้นานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล เมื่อรักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดใน ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกันโอ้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  โอ้ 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 รักเอ๋ยโอ้ ไม่มีวันไม่มีวันที่เราจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน